หลอกเข้ามาถึงในวัดเลยนะคะ
จากนนทบุรีไปที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชกันบ้างนะครับ ไปติดตามการบริหารจัดการน้ำจนได้รับรางวัลที่เรียกว่ารางวัลอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ไปกันที่เทศบาลเมืองทุ่งสงกับน้อยสุนิสาแสงระวีครับ
เมืองทุ่งสงตั้งอยู่บนแนวน้ำท่วมน้ำหลากบริเวณเชิงเขาเป็นพื้นที่ต้นน้ำของลุ่มน้ำสาขาแม่น้ำตรังจากตำบลนาหลวงเสนมีลำคลอง3สายด้วยกันค่ะมีคลองท่าเลาคลองท่าโหลนและคลองท่าแพไหลผ่านตัวเมืองทุ่งสงมีความลาดเอียงทำให้กระแสน้ำไหลเร็วหากระบายไม่ทันก็จะทำให้น้ำท่วมได้ง่ายค่ะจากบทเรียนที่ผ่านมาหลายสิบปีเทศบาลเมืองทุ่งสงจึงได้บูรณาการร่วมกันจนเป็นที่ประจักษ์ของคนทั่วประเทศค่ะ
มันเป็นเหมืองไส้ไก่ที่บายพาสน้ำ
ถ้วยรางวัลที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นเครื่องหมายการันตีการบริหารจัดการน้ำที่ดีของเทศบาลเมืองทุ่งสงค่ะวันนี้ 5 อาสาเพื่อประชาชนเราพาคุณผู้ชมไปดูการบริหารจัดการว่าเขาทำกันอย่างไรค่ะ
รางวัลที่1ประเภทดีเลอร์จากอปท.ที่มีนายกทรงชัยวงศ์วัชรดำรงนายกเทศมนตรีเมืองทุ่งสงเข้ารับรางวัลด้วยตัวเองค่ะรางวัลดังกล่าวท่านนายกบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนทั้งอำเภอทุ่งสงและจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะที่สำคัญคณะทำงานของเทศบาลเมืองทุ่งสงทุกระดับที่เข้ามาช่วยกันจนได้รางวัลนี้มาค่ะ
ก็เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ในนามของเทศบาลเมืองทุ่งสงต้องกราบขอบพระคุณ คณะทำงาน โดยเฉพาะเทศบาลเมืองทุ่งสง ทุกระดับ และก็เครือข่ายชุมชน รวมถึงอำเภอจังหวัดนะครับทั้งลุ่มน้ำจังหวัดตรังของ แม่น้ำตรังนะครับที่เป็นเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจนะครับร่วมกัน แล้วก็เราจะมุ่งมั่นในการทำงาน ในต่อไป อย่างต่อเนื่องและก็สม่ำเสมอเพื่อให้เกิดความยั่งยืนที่แท้จริงขอบคุณครับ
แต่ก่อนที่จะได้รางวัลนี้มา นายกทรงชัยกล่าวว่าได้มีการทำงานแบบมีส่วนร่วมโดยทุกภาคส่วนตั้งแต่ร่วมคิดร่วมวางแผนร่วมดำเนินการร่วมประเมินและร่วมรับผลประโยชน์ทั้งภาครัฐเอกชนประชาชนและสถาบันการศึกษาร่วมเป็นเจ้าของกำหนดเป็นวาระสำคัญของเมืองลงนามความร่วมมือขับเคลื่อนการดำเนินงานแบบมีส่วนร่วมและเป็นหุ้นส่วนพลเมืองในการทำงานครบทุกมิติค่ะทั้งด้านกายภาพด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมมีหลักสูตรท้องถิ่นเพื่อสร้างความยั่งยืนในการบริหารจัดการน้ำหลังจากได้ความร่วมมือจากทุกฝ่ายแล้วการสร้างอุโมงค์ร่วมคลองการทำฝายชะลอน้ำประตูน้ำแก้มลิงการปรับเสาต่อหม้อสะพานที่ฝางทางน้ำจนสามารถดูแลระบบโครงข่ายน้ำมีการติดตั้งสัญญาณเตือนภัยให้ประชาชน เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ด้วยตนเอง ประชาชนมีส่วนร่วม เสียสละที่ดินคลองท่าแพและแนวริมคลองท่าเหล่าค่ะ เพื่อก่อสร้างอุโมงค์ร่วมคลอง ขยายพื้นที่รับน้ำ เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ และเพิ่มแหล่งกักเก็บน้ำ และแก้มลิงจำนวน2แห่ง ก่อสร้างฝายมีชีวิตจำนวน7ตัวค่ะ
ครับ ดังนั้นแนวคิด ที่เราต้องดำเนินการนั่นก็คือ การบูรณาการในการทำงานทั้งหมดทั้งอำเภอนี่คือเรื่องสำคัญ แล้วก็การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน นะครับแล้วก็ข้อมูล โดยเฉพาะ ผังน้ำแผนที่น้ำ นี่คือเรื่องสำคัญพื้นฐานในการที่จะนำมาสู่การตัดสินใจ แต่ก็ยังไม่เพียงพอมันจำเป็นที่จะต้องใช้ความรู้ โดยเฉพาะภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งเป็นข้อมูลและก็ประสบการณ์ตรง แต่สิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือการศึกษาวิจัย ออกแบบ ซึ่งจะมาสู่การตัดสินใจโดยใช้ภูมิสังคมของพื้นที่ ผนวกกับ ผู้รู้ โดยเฉพาะภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งผมคิดว่าทุกภาคส่วนเนี่ย เราจะแยกส่วนในการทำงานไม่ได้เลย ดังนั้นทุกภาคส่วนการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจร่วมกันเนี่ยที่จะ ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยมันต้องมาเกิดขึ้นจาก ฐานข้อมูลและความรู้ ร่วมกันนะครับนี่คือประเด็นสำคัญ จนระยะเวลาถึง18ปีเนี่ยมันก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุ่งสงเนี่ยโดยเฉพาะนวัตกรรม ในการที่จะใช้แก้ปัญหา น้ำท่วมเนี่ยทั้งด้านสังคมและด้านกายภาพเราก็จะเห็นว่าในด้านกายภาพเนี่ย เราใช้เงินทุนน้อยมาก เพราะว่าเราไม่ต้องไปเวนคืนที่ นะครับไม่ต้องใช้เวลาในการที่จะ ลงไป ที่จะใช้เงินทุนมากเกินเหตุนะครับในการแก้ปัญหาในพื้นที่โดยเฉพาะเราใช้ถนนเดิมซึ่งข้อมูลเดิมก็คือถนนนั่นก็คือคลองในอดีต เราก็ใช้อุโมงค์ร่วมคลองซึ่งตรงนี้ก็เป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนั่นก็คือการที่เขาถอดหมุดโฉนดออกเพื่อคืนคลองให้กับ เทศบาลนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งการมีส่วนร่วมที่ทุกคนเสียสละ เพื่อแก้ปัญหาให้กับอำเภอทุ่งสงอย่างแท้จริง
สำหรับโครงการบริหารจัดการน้ำท่วมเมืองทุ่งสงแบบบูรณาการลุ่มน้ำตรังเรียนรู้สู้ภัยพิบัติอย่างยั่งยืนมีการก่อสร้างแล้วเสร็จก็ส่งผลให้มีระบบระบายน้ำที่ดีค่ะมีระบบเตือนภัยแก่ประชาชนได้รวดเร็วมากขึ้นทำให้ลดความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจากเดิมเสียหายจำนวน250ล้านบาทและล่าสุดในปีพุทธศักราช 2563 มูลค่าความเสียหายลดลงเหลือ 1,041,050 บาทค่ะ และตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2564 และพุทธศักราช 2565 จนถึงปัจจุบันยังไม่เกิดปัญหาน้ำท่วม และไม่มีผู้เสียชีวิตทั้งที่เกิดน้ำท่วมในหลายอำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราช จึงเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จ และเป็นต้นแบบในการบริหารที่มีความโปร่งใส และมีส่วนร่วมให้กับหน่วยงานอื่นๆ ได้เข้ามาศึกษาดูงานแล้วถึง 27 หน่วยงานค่ะ ดวงคำปิ่นใจถ่ายภาพ สุนิสาแสงระวี 5 อาสาเพื่อประชาชนรายงาน
ขอบคุณพี่น้อยสุนิสาและพี่ดวงคำค่ะ